สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น อี พี ที่ สามร้อยยี่สิบ หรือ สามสองศูนย์ นะคะ อี พี วันนี้จะราคาเซตละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีทั้ง คล้ายๆกับเมื่อวานเลยนะคะ ก็เป็นสามกระถางนะคะ ตัวแถมวันนี้จะสองนะคะ แต่ตัวแถมวันนี้จะเป็นตัวนี้ จะเป็นเมล็ด บอนสีเนาะแม่เป็นนารีบุรพานะคะ พ่อเป็นลูกไม้รวมนะคะ ก็จะมีประมาณสามสิบบวกบวกนะคะสามสิบเม็ดบวกบวกเนาะนี่นะคะ ให้ไปในให้ ต่อเซตเลยนะคะ แล้วก็ตัวยาฆ่าเชื้อรานะคะ ให้สองตัวนี้ไปนะคะ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันนี้จะเป็นราคาสองร้อยห้าสิบบาท ไม้ก็จะอยู่ในกระถางสี่นิ้วสามกระถางนะคะ สามแถมสองนะคะสองตัวนี้ก็วันนี้จะเป็นเม็ด บอนสีนะคะ คือดูตัวอย่างต้นแม่คือดูต้นแม่ที่ถือฝักได้เลยนะคะ เป็นนารีบูรพานะคะ ที่ปูขึ้นให้เนาะหรือเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวปูจะพาไปดู แม่ที่เขาอุ้มฝักเนาะเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ออกจากตู้นะคะนี่ ปูจะมีฆ่าเชื้อราก็จะมีวิธีใช้ให้นะคะสามแถมสองตัวนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ในเซตก็จะมีเป็นไม้ของที่สวนทุกเซตเนาะจะมีปีกมารบ้างกินรีไร่รำบ้าง แล้วก็พลอยอัคนีบ้างนะคะ อยู่ในเซตเนาะ ปูลงคลิปวันที่สองตุลานะคะ จะเป็นรอบจะส่งอีกที วันนี้วันพุธเนาะพุธที่สองปูจะส่งให้วันศุกร์ที่สี่นะคะ ส่งศุกร์ที่สี่นะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือ add ไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเซตที่หนึ่งกันนะคะสามแถมสองนะคะ แถมเม็ดบอนสีนะคะ วันนี้กระถางที่หนึ่งเซตที่หนึ่งกินรีไร่รำนะคะนี่เดี๋ยวท้ายท้ายคลิปก็จะพาไปดูแม่พันธุ์เหมือนเดิมนะคะ เผื่อท่านไหน เพิ่งผ่านเข้ามาเป็นลูกค้าใหม่เนาะนี่นะคะ กระถางที่หนึ่งเอาไป up size ได้หมดเลย กระถางที่สองเป็นไม้เก่านะคะ เป็นพญาครุฑหนึ่งต้นแล้วก็สอนารายหนึ่งต้นนะคะหนึ่งกระถางได้ได้ไปสองตัวเลยนะคะ เอาไปแยกปลูกได้นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเนี่ยไม้เก่าได้ไปสองกระถางเดียวได้ไปสองตัวเลย กระถางที่สาม ขุนรัตนาวุฒินะคะเนี่ยเป็นไม้กัดสีโตเต็มที่ก็จะกัด ส่วนตัวนี้ต้นแม่เขาตอนนี้กำลังถือฝักอยู่ค่ะเพิ่งผสมไปได้ไม่นานนี่นะคะโตมาก็จะกัดเป็นสีแดงเนาะ เซตที่หนึ่งนะคะเซตที่หนึ่งเซตต่อไปเซตที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่งก็กินรีไร่รำนะคะ เป็นไม้ใบหอกกัดสีชมพูนะคะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่งดูเซตแล้วต้องดูให้จบคลิปนะคะเพราะท้ายคลิปจะพาไปดูแม่พันธุ์ของกินรีไร่รำนะคะ แล้วก็ปีกมารพลอยคณีนะคะ กระถางที่สองรวยล้นฟ้าไทยนะคะ ไม้พื้นแดงกระดูกขาวนะคะ เป็นฟอร์มสองต้นในกระถาง ดูต้นแม่ได้เลยยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เป็นรวยล้นฟ้าไทยนะคะ ที่สวนมี มีแค่ของไทยเนาะของของจีนหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ามีสองอย่าง แต่ของที่สวนเป็นรวยล้นฟ้าไทยนะคะ กระถางที่สามตัวนี้จะเป็น เป็นเป็นนางรากสด ป้ายแบบนี้เลย เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ นางรากที่สวนก็กว่าจะผ่าป้ายแบบนี้นะคะ ช่างยากเย็นเหลือเกินเลยแม่ก็ป้ายสวยนะคะ แต่ออกมาเป็นเป็นแดงล้วนอะนี่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรพระอิศวรหรือเปล่า ที่มันเป็นผ่าแล้วเป็นแดงล้วน นี่นะคะสองต้นในกระถาง เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง เซตต่อไปเซตที่สามนะคะ กระถางที่หนึ่ง กินรีไร่รำนี่นะคะ บางต้นบางกระถางก็สะโพกเริ่มมาสีเริ่มเข้มนะคะนี่นะคะ up size ขึ้นแปดขึ้นสิบได้เลยนะคะ กินรีไร่รำนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองตัวนี้จะเป็นลืมชื่อนะคะ ลืมชื่อ ป้ายเป็นลืมชื่อเลยนะคะ ไม้ทุกกระถางปูจะจะมีป้ายชื่อให้ทุกอันนะคะ นี่ เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางเป็นไม้กัดสีเหมือนกันนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองธาตุบางแก้วนี่หน้าชมพูหน้าม่วงแบบนี้เลย ขึ้นแปดขึ้นสิบได้เลยนะคะ ล้นมากๆเลยนะคะ นี่ เซตที่สามนะคะ เซตที่สาม เซตต่อไปเซตที่สี่ กระถางที่หนึ่งก็กินรีไร่รำนะคะ กระถางที่สองเป็นไม้เก่าตัวนี้จะเป็นยักษ์กุเปรันเป็นฟอร์มสองต้นในกระถาง โตเต็มที่ใบเขาก็จะสวยกว่านี้ กัดพื้นสีสวยกว่านี้นะคะ เป็นไม้เก่า ได้ไปสองต้นในกระถางเลยนะคะ กระถางที่สามตัวนี้ก็ไม้เก่าจะเป็นโฉมปานเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางยิ่งปลูกเป็นกอใหญ่ๆยิ่งสวยนะคะ นี่นะคะโฉมปานเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางไม้เก่า เซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะ กระถางที่หนึ่งกินรีร่ารำ กระถางนี้ก็สวย นี่นะคะ up size ได้หมดเลย กระถางที่สองเจ้าสาวเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ใบใหม่ๆมาก็เริ่มจะป้ายขึ้นเรื่อยๆนะคะนี่หลอดใหม่ สองต้นในกระถางเลยนะคะ เจ้าสาว กระถางที่สามจะเป็น สุพรรณหงส์ไม้ตัวนี้จะโตเต็มที่จะใบยาวกว่านี้แล้วกัดพื้นแดงนะคะ เนี่ย เม็ดแดงเริ่มมาแล้ว สุพรรณหงส์นะคะ เซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นปีกมารนะคะนี่หน้าเข้มขึ้นแปดขึ้นสิบได้เลยนะคะ นี่ ปีกมารก็ไม้ใบหอกหน้าเข้มนะคะ แต่ว่าใบเขาโตเต็มที่สะโพกอะไรเขาจะไม่กว้างเหมือนกินรีไล่ลำนะคะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง โอ้เป็นกอเลยเป็นประมาณสามต้นเป็นพรกนกนะคะเดี๋ยวโตกว่านี้เขาก็จะเริ่มกัดออกเป็นสีขาวมานะคะพรกนกนะคะดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลย โตมาจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ นี่นะคะสามต้นเลยพรกนก กระถางที่สามจะเป็นหลวงปู่สิทธิ์เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางเลยนะคะตับเกจิบอนกาบด่างสวยๆเลยสองต้นเลยนะคะโตมาปูเคยเลี้ยงแต่ในตู้เนาะสำหรับแม่พันธุ์เขาก็จะสูงใหญ่กว่านี้นะคะเยอะเลย เซตที่หกนะคะเซตที่หกเซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นกินรีร่ายรำนี่นะคะกินรีร่ายรำกระถางที่สอง มณีมรกตนะคะนี่ด่างทุกใบเลย เป็นฟอร์มสามใบนะคะแต่ไซส์ใหญ่นี่นะคะมณีมรกต กระถางที่สาม ฟอร์มสามต้นเลยเป็นลูกไม้เหลืองนะคะนี่ เม็ดแดงเม็ดขาวทั่วใบนะคะ วันนี้ไม่มีแดดเนาะเพราะว่าฝนตกสีสีไม้ก็อาจจะอึมครึมไปตามบรรยากาศนะคะนี่ ไม้ลูกไม้เหลืองนะคะสามต้นเลยฟอร์มกอเลยนะคะ เซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปดกระถางที่หนึ่งจะเป็นพลอยอัคนีเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะด่างทั้งสองต้นเลย นี่นะคะเดี๋ยวก็จะไปดูแม่พันธุ์เหมือนกันสองต้นในกระถางเป็นไม้ด่างนะคะ กระถางที่สองเจ้าสาวนะคะเนี่ยป้ายสวยมาแล้ว ใบใหม่ๆมาเรื่อยๆเขาก็จะยิ่งยิ่งเริ่มเปิดป้ายมาเรื่อยๆนะคะเจ้าสาว กระถางที่สาม อันนี้ก็ป้ายมาแล้วเหมือนกันเป็นเทพพนมนะคะดูต้นแม่เขาได้เลยต้นแม่ตอนปูซื้อมาก็ ยังไม่มีป้ายนะคะเขามาออกป้ายตอนโตเต็มที่นะคะ โตมาใบก็จะใหญ่อีกเยอะเหมือนกันนะคะเทพพนม เซตที่แปดนะคะ เซตต่อไปเซตที่เก้ากระถางที่หนึ่งก็พลอยอัคนีนะคะเนี่ยก็จะมีทั้งด่างเหลืองด่างขาวด่างชมพูแบบนี้มาเลยนะคะนี่ อัพไซส์ได้เลยนะคะพลอยอัคนี กระถางที่สองเจ้าสาวดูหลอดใหม่ สวยมากแป๊ดเลยนี่นะคะเจ้าสาว กระถางที่สาม ทวาทศมาศเป็นไม้กัดสีเหมือนกันโตมาก็จะเริ่มมีสีชมพูแซมมานะคะดูต้นแม่ได้เลยใบก็จะดกเหมือนกันนี่นะคะ ทวาทศมาศเซตที่เก้านะคะ ต่อไปเซตที่สิบนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นกินรีไร่รำนะคะนี่ ไม้ตัวนี้ก็จะชอบแดดนะคะได้แดดดีก็จะกัดชมพูสวยเลย นี่นะคะ กระถางที่สองโวเคโนนะคะความด่างก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ไม้ด่างก็จะสลับกันไปด่างเยอะมากด่างน้อยบ้างนะคะนี่ โวเคโน กระถางที่สามตัวนี้จะเป็นสีพนมมาศเป็นด่างใบกลมก็จะออกคล้ายๆกับเจ้าปอแก้วแต่สีเขาจะเข้มกว่าเจ้าปอแก้วเยอะนะคะ นี่นะคะแต่ก็ใบใหม่ๆมาก็จะเริ่มเปิดมาเรื่อยๆนะคะ สีพนมมาศนะคะ เซตที่สิบนะคะวันนี้จัดมาได้แค่สิบเนาะเพราะว่า เม็ดบอนสีได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูแม่พันธุ์ต่อเนาะ ตัวนี้จะพามาดูนารีบุรพาที่เป็นแม่ถือฝักของเม็ดบอนสีที่ ให้ไปในวันนี้นะคะ เนี่ยจะเป็นแม่ถือฝักนารีบุรพาก่อนหน้านี้ เขาอยู่นอกตู้ แล้วเขามีดอก แล้วดันได้เป็นแม่ถือฝักนะคะ เนี่ยสวยมากอยู่นอกตู้สีเขาแจ่มมาก นี่นะคะ ส่วนพ่อเป็นลูกไม้รวมก็เนี่ย ก็จะมีตัวนี้หนึ่งในพ่อนะคะ อีกอีกน่าจะประมาณสามตัวเลยพ่อ หลักๆคือมีด่างละหนึ่ง แต่อีกสองตัวไม่แน่ใจนะคะ ส่วนตัวนี้ยังไม่แตกใกล้แตกแล้ว แต่ตัวนี้ปูอาจจะเอามาแบ่งขายนะคะ แม่ถือฝักจะเป็นหนุมานเผาลงกาอาจารย์เสริมนะคะ ตัวนี้ก็ อยู่นอกตู้เหมือนกัน แต่มีดอกนะคะ นี่เดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไปอาจจะมีมาแบ่งขายนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์พลอยคณีนะคะนี่ ก่อนหน้านี้ก็มีเยอะนะคะ แต่เจอแต่ตัวนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเขาชอบแดด ถ้าเจอหน้าหนาวไปก็สีเขาจะ drop ลงมากนะคะ ก็เลยเอาไปไว้นอกตู้บ้างนะคะนี่พลอยคณีนะคะ ด่างหลักสีสันเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นปีกมารนะคะ มันไม่มีแดดอะสีมันก็เลยจะ drop ลงนะคะเนี่ยปีกมารจะเป็นไซส์ไม่ค่อยสูงนะคะ แต่ส่วนมากที่ก็ตั้งไว้เยอะอยู่แต่เขามีดอกนะคะ เดี๋ยวก็อาจจะมี เมล็ด เมล็ดบอนสีของแม่ปีกมารนะคะ มาแบ่งปันนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่แตกนะคะ พอเขามีดอกปุ๊บเขามีพร้อมกันหลายกระถางเลยนะคะ อ่ามาตัวสุดท้ายนี่จะเป็นกินรีร่ายรำนะคะ อันนี้เหมือนเขายังไม่ขั้นสุดนะคะ มันจะสะโพกใหญ่กว่านี้อีกนะนี่นะคะ ปลูกเป็นกอคือจะสวยมาก เพราะว่าปูตั้งแม่ไว้เนี่ยใส่ประมาณ สามสี่ แม่ขึ้นไปเลยนี่นะคะ ถ้ามีแดดนี่จะสีสวยมากเลยนะคะ กินรีร่ายรำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ปูก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปันทั้งหมด สิบ เซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ